อากาศดีมื้อนี้แม่น้อยออกมาสิบหกองศานะคะ พากันย่างไปเบิ่งน้ำอ๋อดงฮอกอ๋อเขาตัดต้นไม้ใหญ่ฮอ En där också två stycken som de klippt ut เขาตัดออก ต้นสนแดแดนแดคอมมูนนี่แหละอ๋อรัฐบาลเป็นต้นของรัฐบาล นี่ค่ะ ไม้สน ต้นใหญ่ซ้ำนี่ก็ได้หลายอยู่แล้วจักหลายเติบอยู่แล้วล่ะค่ะย่างไปเบิ่งปกติทางนี้มันสิย่างบ่ได้นะคะ ถ้าเป็นนานาช่วงมหันนี่นานาฮ้อนก็สิย่างบ่ได้กกไม้ก็สิขึ้นมาขึ้น นี่ก็แดนแดออกโซยกสู่ดมคลิปนี้เดนีดก็ตัดไม้พร้อมสามสี่ต้นอยู่แถบนี้มาเบิ่งบ้านลูกอีพ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่ไปเฮ็ดงานเอารถแม่มาใส่รถเจ้าของล้อมันเสียแล้วก็สตาร์ทบ่ติด เขากำลังสิมาทาสีบ้านให้ว่าซั่นก็เฮ็ดบันไดบ้าน มันก็งามอยู่ดอกไม้ดอกหยังก็ขึ้นอยู่จ้ะแต่ว่าอันไม่น้อยค่ะนะคันแล้วแต่ยางเขามาซื้อก็คันแล้วนะคะแวมโบดโรลันแวมโบดดันเซเว่นเดนเซเว่นโอกโซทั่วอ๋อฮันอินเตอร์ทอร์เดกัมมานั่นแหละอันนี้เรือน้องไส้พ่อใหญ่ทอกกะบีโอทอกกะทอกกะโบดเรือลูกไส้พ่อใหญ่อันนี้มีพวงมาลัยครับ อันนี้ของน้องไส้คือกัน มีสองลำของน้อง ดอกไม้กำลังเกิดค่ะ ดอกขาว ดอก ดอกสีขาวก็ดอกสีม่วง อันแฟนคลับส่งรูปอันผักมาให้เบิงไม่น้อยคันเห็นลันเก็บมาเด้อว่าสั่นอันสาวดีเจเบนคนหิมโขงนะคะ อันไทยบึงกาฬดีเจดีเจสาว มาอยู่ทางเมืองแม่ใหญ่น้อยอยู่นี่แหละค่ะบ่ห่างจากแม่น้อยดอกสี่สิบโลเนี่ยเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่าเก็บได้เด้อไงว่าซั่นกินได้หมดเบนสีพากินว่าซั่นโอ้ยข่อยบ่เคยเก็บข่อยก็บ่หานกินดอกเห็นแต่เก็บมาสิตายคาปากแหละงามใสการฟิชฟิชชิ่งฟิชก็ น้ำใสดีดี เดฟฟินวัดเอ่อวัดตัน อ๋อคอยว่าสิลอยเอาอันผักบุ้งมาห้อยลงนี่อยู่พี่น้องอ้าฮอ อ๋อเรียกแทงอ๋อเอ็นเทรดแฮ ว่าสิเอาเม็ดผักบุ้งมาลอยห้อยไว้นี่ ลูกพ่อใหญ่กับน้องพ่อใหญ่บ่ฮู้จักคันเม็ดผักบุ้งข่อยขึ้นมาปสิถอนของข่อยถิ่มซะ ว่าสิลองเอามาห้อยถิ่มไว้ได้กินความปีความซาดบ่ว่าซั่นเด้มันมีเม็ดบุ้งเหลืออยู่ซองหนึ่งว่าสิเอามาลองอยู่เด้พี่น้อง อ้าวออกมาซื่อๆก็คาตาเห็นบ่คะ เก้าอี้สีฟ้าที่แม่น้อยถ่ายตอนหน้าหิมะ แม่น้อยสิไปแต่ฟังพุ่นนะคะช่วง บองหันเขาเจ้าเฮ็ดให้เด็กน้อยลงเล่นน้ำจ้ะ นี่ก็เล่นได้คือกันแต่แต่ว่าช่วงนี้ยังเล่นบ่ได้ดอกจ้ะน้ำมันยังเย็นอยู่ นะคะ เออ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 เดิงดับ โขดหิน แปดปีเก้าปีที่แล้วนั่งอยู่หันละตอดปอดสิดเบ็ด จากนั้นบ่ได้เฮ็ดหยังอีกเลยพี่น้องเอ้ย คุณนางามอยู่จ้ะวิวทิวทัศน์เดี๋ยวเราจะซูมค่อยๆซูมให้เบิ่งเนาะ มาช่วงบ่ายสามค่ะบ่ายสามกว่าๆเกือบสี่โมงแลงนะคะ เขาเจ้าว่ามันมีต้นไผ่ ต้นไผ่เฮ็ดกินได้พร้อมต้นไผ่ริมน้ำนี่แหละเก็บกินได้อยู่ว่าซั่นเป็นขอมันคือจังอัน ไผ่บ้านเฮานี่แหละพี่น้อยว่าซั่นว่าโอ้ อันใดบ่กะอันบ่ใดบ่บ่ชัดบ่ชัวร์ก็บ่อยากกินเนาะ เห็นเพิ่นพากันเก็บกินอยู่ผลอันพวกผักป่าผักหยังผักติ้วป่า ผักติ้วสวีเดนว่าซั่นว่าสะเดาสวีเดนผักบุ้งสวีเดน อัน ดีเจเบนเพิ่นส่งรูปมาให้ ถ้าบ่เชื่อใจก็เก็บมาแล้วจังถามก็ได้ได้สิบอกอันไหนกินได้แน่กินบ่ได้แน่ข้อยรู้จักแต่ผักกูดอย่างอื่นข้อยบ่รู้จักดอกผักสวีเดน ก็บ่หารกินซุ่มสี่ซุ่มแปดข้อยย้านข้อยผิดกระบูน เฮ้ย ปลาน้อยมันแล่น Lite liten fisk ฮอเชนโด ยังเย็นอยู่น้ำแต่ว่ามื้อนี้สิบหกองศา Sexton อะไรแวเดอีเดวทรูดอัน นี่เพิ่นว่ามันสิเป็นใบคล้ายๆ ใบยางจังซี่แหละเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่เมื่อวานนี่นะ แล้วก็สิมีกระเทียมป่าโอ้ยแล้วแม่น้อยบ่หารเก็บกินล่ะ บอกซื่อๆบ่มีก็กินผักในห้างบ่หารย้านกินพิษ ย้านพิษกระบูนก็พ้องกัน อย่าว่าเด้อใหญ่แล้วเฒ่าแล้วลูกใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็พิษกระบูนได้อยู่เด้อ Vad de skriver var tipping tipping för bilden var på tiden อ๋อ ถามว่าป้ายมันเขียนคืออหยัง เฮ้ย ตอบ่แม่นบ่นั่นบ่แม่นผึ้งเด้อนั่น Titta titta försiktigt Vad prövar du? Inte klippa kläd.
Ja, nej, klippa. People klippa häck.
อ่ะ
Tänker inte klippa här.
อ๋อ เข้าใจแล้วป้ายนี่นะ <laughs> คือสอเจ้าอยู่ว่ามันคืออหย่าง
Inte gräs, inte annat skräp.
อันหมายถึงว่า มองนี่ห้ามมาทิ้งขยะห้ามทิ้งใบไม้กกไม้ที่เจ้าของตัดจากบ้านเจ้าของแล้วมาโยนลงแถวนี้ห้าม
Every people go och klippa.
อืม นี่ดอกไม้กำลังขึ้นสีเขียวสีขาวสีม่วง ไป ค่อยบ่ค่อยถืกทาดกันปานใด ก็คัน คันคอก็คัน ออกมาซื้อผักนิดหน่อยนะคะมื้อนี้ แล้วก็มารับพัสดุจ้ะ พัสดุจากอันอเมริอันจากอัน ตอนแรกเข้าใจว่าสิเป็นพัสดุมาจากเมืองไทยบ่แม่นจ้ะ พอรับแล้วอ๋อของพี่ของพี่ปะของพี่ป่าคนสวยสงสัยส่งยาแก้แพ้มาจากเยอรมันให้แม่น้อยอีก อยู่ในกล่องนะคะแม่น้อยยังบ่ได้เปิดเดี๋ยวไปถึงบ้านแม่น้อยจะเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าได้อีหยังมาแน่ บริเวณเฮ็ดสวนพ่อใหญ่ก็ เพิ่นถามเมื่อกี้ ทำสวนกันไหมเพิ่นว่าโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า แต่กูย่ากูก็เจ็บแอวอยู่ บ่มันนำดอกเด้อเซินว่ะ เอาก็เลยขยายขยายแล้วก็เลยลืมเลยเนาะเอาอยู่กับเพื่อนกับพี่น้องจะเป่าจมเด้อ ซื้อของถุงนึงอาหารพ่อใหญ่ กับผักไม่ใหญ่น้อยพุ่นนะคะกล่องพัสดุของพี่ป่าส่งมาจากเยอรมันแม่น้อยว่าน่าสิเป็นยาอีกเหมือนเดิมจ้ะเพราะว่าเพิ่นเห็นแม่น้อยแพ้หลายช่วงนี้แม่น้อยก็กินยาเพิ่นแล้วจ้ะเพิ่นส่งมาให้แต่ปีที่แล้วทั้งยากินยาหยอดยาพ่นนะคะ คนบ่อยู่ ต้นอันบักอันสวัสดแบกำลังขึ้น ต้นอันแอปเปิลก็เพิ่นตัดไปแล้วต้นหนึ่งเนี่ยค่ะตรงหัวมุม หัวมุมเนาะเห็นบ่เห็นตอนบ่ มันเฒ่าหลายมันก็ตั้งแต่บ้านหลังนี้เนาะแต่พ่อใหญ่เป็น เป็นบ่าวจนพ่อใหญ่มีลูกมีเมีย จนว่าลูกไงมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานแล้วเนาะ อันนี้ก็มองทิ้งที่ว่าเขาตัดหญ้าตัดหยังแล้วเขาก็มาเททิ้งไว้นี่บัดนี้เขาก็สิได้เอา คันเขาปลูกผักเนาะเขาก็เอามองนี้ล่ะค่ะไปผสมตัวนี้ก็เป็นปุ๋ย โอ้ยคันเว้าเรื่องขี้กระเดือนโตเท่านิ้วโป้งเด้อนี่จะเดินงอกงามคัก ย่างเลาะเฮือน ดอกไม้กำลังออกกำลังงาม มองเก็บกระถางดอกไม้เพิ่น เขาสิมาหลอน เอาเขาก็ เอาได้อยู่แต่ว่า บ่มีหม่องสิปลูกเขามาทาสีแล้วเขามาตั้งแผงแล้วพี่น้องมื้อนี้ หม่องปลูกอันมันฝรั่งพ่อใหญ่ บ้านบ่มีทางขึ้นต้องไปขึ้นอยู่ในห้องเก็บรถพุ่น ประตูในไทยเบิ่งเขาสร้างท่านได้แล้วเขาเฮ็ดไปนำเขาซ่อมเฮ็ดใหม่ ขาดทาสียังทาสีอยู่ ก็เฮ็ดบันไดทางขึ้นบ้าน บ่มีบันไดขึ้นบ้าน <laughs> บ้านบ่มีทางขึ้น ต้องไปขึ้นในห้องเก็บรถพุ่นค่ะ ฟังทางข้างกกบักกันแอปเปิลทางพุ่น ตรงนี้เป็นบันไดเพิ่นเฮ็ดใหม่เขายังบ่ทันได้เอามาใส่ให้ใหม่ หม้องนี้แต่ก่อนก็สิเป็นแต่หน้าต่างเพิ่นก็เฮ็ดเป็นระเบียงบ้านเพราะว่าทางเทิงหม้องระเบียงบ้านเก่าหม้องนี้เพิ่นรื้อออกเฮ็ดเป็นห้องน้ำเพราะว่าทางเทิงบ่มีห้องน้ำใดเพิ่นเฮ็ดเป็นห้องน้ำข้างบนแล้วปกติแต่จะเข้าห้องน้ำเพิ่นก็ต้องลงมาห้องใต้ดินมันลำบาก แปะยืนค้ำแอวแล้วไปไปต่อ ในรอบปีหนึ่งนี่เสื้อสิได้มาย่างเฮือนจังซี่ โดนเตอแปะยืนแปะยืนแนมบ้านลูก ยืนแนมเมืองของเขา ส่วนเฮามาเฮ็ดอันนี้เถาะป้าเพิ่นว่าว่าง มารื้อสวนโอ้ยเขาบ่มันนำเจ้าดอกเซิน ไปเศร้าแล้ว เขายกกระถางอัน ผักอันกองโฟมออกก็เมื่อยแหกๆอยู่ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่จ้ะ